เดี๋ยวตอนนี้เรามาว่ากันที่เรื่องของธรรมกายกันหน่อย
อืม
มีหลายรายละเอียดนะครับที่มีความคืบหน้าตั้งแต่เมื่อวาน เรื่องแรกเมื่อสักครู่นี้เราพูดได้ฟังแล้ว เพราะว่าในนิวหน้าหนึ่งเนี่ยหลายฉบับก็ลงแล้วก็ระบุกันนะฮะเป็นข่าวลือซึ่งน่าจะเป็นเรื่องจริงด้วย
ครับ
ว่าจะมีการเตรียมตัดน้ำตัดไฟ
อืม ครับ
ในวัดพระธรรมกายนี่แหละเพื่อเป็นการกดดันนะครับให้พระธรรมชโยเนี่ยออกมามอบตัว ซึ่งคุณปิยเกียรติก็บอกแล้วว่าไอ้ผลกระทบเนี่ยมันคงมีความเดือดร้อนต้องเกิดขึ้นแต่ว่าเขายังดำเนินชีวิตอยู่ได้ไหมได้
ครับ อืม
เพราะว่ามีทั้งโรงปั่นไฟอยู่ในพื้นที่วัดใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็มี บ่อน้ำบาดาลด้วย
อืม
ซึ่งบ่อน้ำบาดาลเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่ามีการนำหมายศาลเนี่ยไปตรวจบ่อน้ำบาดาลภายในวัดนะครับ เพราะว่า ปรากฏว่าขุดเจาะเนี่ยไม่ได้รับอนุญาต เราค่อยๆไล่เรียงไปในแต่ละเรื่องนะครับ ในส่วนความคืบหน้ากรณีวัดพระธรรมกาย ซึ่งล่าสุดเนี่ยพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก่อนนะครับ เพื่อที่จะตรวจสำนวนคดี แล้วก็ติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ โดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มาร่วมประชุมด้วยนะครับ โดยท่านพลตำรวจเอกศิวรานะครับปฏิเสธครับที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนทุกคำถาม รวมถึงกระแสข่าวที่ตำรวจจะเข้าไปตัดน้ำแล้วก็ไฟฟ้าภายในวัดพระธรรมกาย ตอบกลับมาเพียงสั้นๆ ว่าให้สอบถามพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ส่วนในกรณีที่มีการดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายเพิ่มอีก 43 คดี มีการแจ้งความแล้วจริงหรือไม่นั้นนะครับ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นไปตามกบินบ้านกบินเมืองเนี่ยฮะ ก็วันเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนำหมายค้นจากศาลขอเข้าไปตรวจระบบน้ำบาดาลภายในวัดพระธรรมกาย บริเวณที่ประตู 8 ต้องใช้เวลาเจรจาด้วยนะฮะก่อนจะเข้าไปเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายถึงจะอนุญาตให้เข้าไปตรวจ หลังจากได้รับแจ้งมาก่อนหน้านี้ว่าทางวัดมีการขุดบ่อบาดาลโดยผิดกฎหมาย เพราะว่าไม่ได้ทำการขออนุญาตจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
มีชื่อนายองอาจอยู่คนเดียว
ทั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงได้มีการดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายทั้งหมด 43 คดี โดยไม่เกี่ยวกับหมายจับที่ออกไปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดเราจะแบ่งนะฮะคุณผู้ชม เราสามารถแบ่งออกเป็น 7 กลุ่มหลักๆได้ นั่นก็คือกลุ่มคดีที่ 1 เป็นคดีการบุกรุกโดยการสร้างสะพานข้ามคลองต่างๆ รอบวัดพระธรรมกาย กลุ่มคดีที่ 2 ครับคือคดีการขับรถตู้ รถบัส รถสาธารณะนอกเขตเส้นทางที่ได้รับอนุญาต กลุ่มคดีที่ 3 คือคดีกีดขวางทางจราจร การนำแท่งซีเมนต์เสาเข็ม วางขวางเส้นทางถนนเลียบคลอง กลุ่มคดีที่ 4 คือคดีทำให้เสียทรัพย์ นั่นก็คือการโรยตะปูเรือใบ ในเส้นทางการตรวจตรารอบวัดของเจ้าหน้าที่ กลุ่มคดีที่ 5 ก็คือคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาระหว่างนายวิทูล ชลยนนาวินอดีตรองอธิบดีกรมป่าไม้และนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ครับ
กลุ่มคดีที่ 6 คือคดีการสร้างอาคารชุดในวัดพระธรรมกายรวมทั้งหมด 7 อาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต และอีกหนึ่งกลุ่มคดีนะครับนั่นก็คือคดีที่ 7 คดีการขุดบ่อน้ำบาดาลในวัดพระธรรมกายโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่คือแบ่งเป็น
ครับ
กลุ่มใหญ่ๆเอาให้เห็นชัดๆ 7 กลุ่มด้วยกัน
ครับ เฉพาะอาคารชุดที่บอกว่ามีอยู่ในวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับ
ครับ
มีสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆเนี่ย22 อาคาร 22 สิ่งก่อสร้าง 22 ใน 2 เนี่ยนะครับมีอาคารผลิตน้ำดื่มธรรมกาย
ครับ
เป็นอาคารที่ผลิตน้ำดื่มของวัดมีเครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่ 12 เครื่องผลิตแล้วก็จะมีเครื่องผลิตน้ำดื่มขนาดใหญ่อีก 9 เครื่อง
ครับ
ผลิตน้ำดื่มสูงสุดวันละ 338,000 ลิตรต่อวันมูลค่า 320 ล้านบาท
ครับ
อีกหนึ่งอาคารคืออาคารผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าดีเซลรุ่น Cummins VTA 28G1 100 เครื่องแปลว่าเอาน้ำมันดีเซลมาแล้วก็แปลเป็นกระแสไฟฟ้าแต่ละเครื่องให้กำลังผลิตไฟฟ้าได้ถึง
ครับ
500 กิโลวัตต์เท่ากับวัดพระธรรมกายมีกำลังผลิตไฟฟ้ามากกว่า 50,000 กิโลวัตต์ ซึ่งอาคารดังกล่าวเนี่ยมีมูลค่าพันกว่าล้าน
ครับ
ยังไงก็ ไม่กระทบ
นี่วัดเหรอเนี่ย ที่คุณวิเกียรติพูดนี่
คือมีอาณาจักรเป็นของตัวเองเลยอ่ะ
ฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นความคืบหน้าเกี่ยวข้องกับคดีวัดพระธรรมกาย
ครับ
อันนี้เป็นข่าวที่ออกมาช่วงเย็นๆค่ำๆของเมื่อวานนี้นั่นก็คือเรื่องที่ท่านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยทีมกฎหมายเข้าไปแจ้งความต่อตำรวจกองปราบนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีกับองค์อาจธรรมนิธาโฆษกศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายกับพวกในความผิดฐานยุยงปลุกปั่นซึ่งล่าสุดศาลอาญานี่มีการอนุมัติหมายจับนายองค์อาจแล้วนะครับในความผิดข้อหานี้ ทางพนักงานสอบสวนมีการรายงานความคืบหน้าการดำเนินคดีต่อท่านพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ชุดสำรวจของกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ครับก็เดินทางไปยังบริเวณวัดพระธรรมกาย และก็นำโดรนอากาศยานไร้คนขับขึ้นไปบินสำรวจวัดพระธรรมกายเป็นครั้งที่ 3 เพื่อทำการกำหนดจุดเข้าตรวจค้น และก็ตรวจเช็คจำนวนศิษยานุศิษย์ภายในวัดพระธรรมกายว่าสรุปแล้วเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่พร้อมถึงสำรวจสิ่งกีดขวางทั้งหมดด้วยนะฮะนี่